อะไรอะไรมาทำไม
เขามาเก็บถั่วพูเขามาเก็บถั่วพู
ถั่วพูต้นนิดเดียวแต่ต้องยกกันมาขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหทุกคนดูสภาพ
นะมีเยอะไง
มาเก็บถั่วพู พวกหล่อนนี่ไม่ตื่นเนาะโอ้โหหกคนหกคนเต็มบันไดเลยอะ ปกติบันไดบ้านฉันกว้างมากเลยนะ
หนูยืนหนูยังไม่ถึงครึ่งเลย
โอ้โห เมื่อกี้ตัวลูกอันนี้ตัวแม่มา โอ้โหทุกคน
แล้วอัน
เอาไปสิเก็บได้เอาไปเลย
อ้าวเดี๋ยวนะ
เรา
บอสไม่ทำสะพานออกไปอ่ะ
โอ้อันนี้โปรเจกต์นี้เอาไว้ทีหลัง
รั้วบ้านบอสใช่ปะเขาบอกว่า อยู่ไปเงียบเงียบไปเงียบเงียบเพราะว่าเงี้ยเออน่ะ
ใคร
เขาบอกว่าไปเงียบเงียบ
ไม่มันผีอะไรแก่แล้ว
อันแก่ไม่ต้องเก็บนะเก็บอันอ่อน
หม
แล้วบอกีว่าเป็นเบบีอยู่
ก็มี
มันมีหละเยอะอยู่นะ
ได้
เห็นนี่ไง
แก่เขาไว้แก่ไว้แก่ถ้าเขาไว้เพาะพันธุ์นะกันนะพี่
แก่ไว้เพาะพันธุ์นี่ อ๋อน้องอย่าไปจับน้องอย่าไปจับ
นี่ไง จะทำอะไรนี่ไง
ตามอะไรนะ
ทีแรกก็อยากให้นะแต่พอเห็นมาแล้วสงสารต้นถั่วพูเลยว่ะ อ่ะอ้อยไหมคนละอัน
แน่บอส
<laughs> อ่ะอ้อยอ่ะฉันให้เอาไป
ได้เต็มมือฉันแล้วอุ้ยหัวปลี
น้
หัวปรี
หัวปลีน้ำฝน
ำฝน
น้ำฝนบอสชวนกินอ้อยนะไปกินอ้อย
ต้มเหรอ
ถั่วพูหล่อนก็เอาของฉันไปหล่อนยังจะถามหาบวบยังจะ
ก่อน
บอส
ถามหา หัวปีอีกเหรอ
ตามส้มตำไม่ใช่เหรอ
บอสเดี๋ ยวมันตายคาต้น
แล้วดูสภาพลูกแค่นี้เนี่ย โอ้เก็บไว้ก่อนเถอะ
น้ำมันแห้งเยอะเลยนะ
บัวไปเอาได้นะเอาบัวไปสิ เอาบัวไปสิ
เนี่ยน้ำฝนมันไปแล้วนะบอสไม่เห็นเหรอ
บัวไปได้บัวไปได้
ได้แพรรี่หนูได้สองตัวแล้ว
บอสจะปลูกอะไรอีกไหมอะคะ
ปลูกถ้าไม่อยู่จะปลูกอีก
ปลูกอีกปลูกอีกปลูกเลย
ป้าฝนเคยเห็นพวกสีพวกกลมไหม
เฮ้ยยำหัวปีกันไหม
หัวปี น้ำฝนเลวมาก โอ้ยหัวปีมีอยู่อันเดียวยังจะเอาของฉันอีก โอ้ยตายตายขนาดหัวปีมันยังจะเอา
ดาวเรืองดาวเรือง
อยากให้อาหารปลาอีกนะ
อ่านปลาไม่ต้องแล้วให้ไปแล้ว วุ่นวายมากค่ะทุกคนวันนี้
อันนี้
เนี่ยอันเนี้ยกินได้แล้วเนี่ยอันเนี้ยได้ เนี่ยเอาไปเลยบวบอะ
นี่เอาไหม ดึง
เอาไหม
เอาไปผัดไข่อร่อยนะ
แม่หนูดึงเลยนะ
เขาต้องตัดหรือเปล่าลูก
ดึง
เฮ้ยเขาตัดเตะไอ้มะมึงจะไปดึงยังไงอะ
ดึงเดี๋ยวมันก็ขาด อุ้ยต้นมะกอก
มันเน่าไปแล้วหนึ่ง
มะกอกแบบบ้านมนอ่ะ
แต่ลูกมันไม่ใหญ่อะสิ
มันมีลูกแล้วเหรอ
นี่มันเคยออกไปแล้ว
บวบ อันนี้ละอันนี้ละเนี่ย
แม่แล้วก็มีลูกปลาช่อนด้วยแล้วก็ปลานิลอ่ะ
โอ้โห
แล้วเนี่ยล่ะ